ใช้ชีวิตแบบไม่แข่งกับใคร มันสบายใจที่สุดแล้วนะ คุณโยม กำไรของชีวิตไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีเงินเท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่ามีคนดีๆเนี่ยอยู่ข้างกายของเรา มีครอบครัวที่ดี มีเพื่อนที่ดี เพราะสิ่งเหล่านี้เงินซื้อไม่ได้นะ เก็บเอาไว้เตือนใจตัวเอง อย่าทุ่มเทให้ใครจนหมดตัว อย่าทำให้ตัวเองดูเหมือนโง่ อย่า support ใครจนตัวเองหมดแรง อย่าใจดีจนเหนื่อย จนเสียความสุขของตัวเอง อย่ามอบความสำคัญให้ใคร จนลืมความเป็นตัวของตัวเอง อย่าคาดหวังกับสิ่งที่เราไม่อาจที่จะควบคุมได้ อย่าเสียเวลากับสิ่งที่ไม่คุ้มค่านะ พอเราแก่ตัวขึ้นเนี่ย ก็จะพบกับความจริงที่แท้ว่า การใช้ชีวิตเนี่ย บางทีอย่าไปคิดเยอะให้ปวดหัวนัก อยู่ตรงไหนแล้วสบายใจเราก็อยู่คุณโยม ใครดีกับเราเราก็ดีตอบ ใครไม่ดีกับเราต่างคนก็ต่างไป รักใครก็คอยสนับสนุนให้กำลังใจ ไม่ชอบใครก็ถอยห่างแค่นั้นเอง ที่แบกไว้มันหนักก็วางลง เมื่อเราวางมันก็เบา ไหวแค่ไหนก็แค่นั้นคุณโยม ใจเราตัวเรารักให้มากๆ อย่าเอาสุขภาพจิตดีๆสดใสของเราไปแลกกับเรื่องชวนเครียดของคนอื่น สิ่งไหนที่ให้ความสุข เราทำทันที เพราะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีโอกาสได้ทำหรือเปล่า ยึดมากก็ทุกข์มากคุณโยม คิดมากทำร้ายตัวเอง คิดน้อยทำร้ายคนอื่น คิดด้วยสติสัมมาสังกัปปะ ไม่ทำร้ายใคร บางอย่างต้องคิดให้ดีก่อนค่อยลงมือทำ บางอย่างคิดแล้วไม่ทำ ดีกว่าทำโดยไม่คิด เรือไม่ได้จมเพราะน้ำที่อยู่รอบๆคุณโยม แต่เรือจมเพราะน้ำที่มันรั่วเข้ามาภายในต่างหาก เราไม่ได้ทุกข์เพราะการกระทำของคนรอบข้าง แต่เราทุกข์เพราะว่าเอากรรมของคนรอบข้างเนี่ยมาใส่ใจเรา เรื่องที่ผ่านไปแล้ว อย่าเก็บเอามาคิดมาก ความรู้สึกที่ผ่านไปแล้ว อย่าเอามาเป็นอารมณ์ ระลึกนึกถึงอดีตได้ แต่อย่าจมอยู่กับมันจนทุกข์ใจ คิดถึงอนาคตได้ แต่อย่าทำลายความสุขในปัจจุบัน โยม ความผูกพันไม่ได้สร้างขึ้นด้วยเวลานะ แต่สร้างขึ้นมาด้วยความรู้สึกดีๆที่มีต่อกัน ทุกชีวิตเนี่ยล้วนมีจุดยืนเป็นของตัวเอง มีภาระมีหน้าที่ที่มันแตกต่างกันไป แต่ที่ทุกคนมีเหมือนกันก็คือคุณค่าของความเป็นคน กว่าจะเป็นเพื่อนกัน กว่าจะรู้จักกัน ใช้เวลากว่าครึ่งชีวิตคุณโยม และยังต้องมีวาสนาต่อกัน ไม่มีใครทำถูกใจใครทุกอย่าง บางทีก็อาจจะพลั้งเผลอ ผิดพลาดก็อย่าไปถือสา จงรักกันในข้อดี ให้อภัยในข้อเสียซึ่งกันและกัน ถ้าคิดลบมันก็คงจะจบตั้งแต่ไม่เริ่ม ถ้าคิดหารคงเพิ่มอะไรอีกไม่ได้ ถ้าคิดคูณบางทีมันก็เยอะเกินไป ถ้าคิดบวกด้วยใจ ชีวิตเราก็สุขได้ในทุกๆวัน โยมอย่าเชื่อในสิ่งที่เรายังไม่เห็น น้ำใสใช่ว่าจะไม่มีพิษ คนสนิทใช่ว่าจะไม่หักหลัง เมื่อใจเย็นเห็นอะไรก็จะสวยงาม เมื่อใจงามทำอะไรก็จะล้ำเลิศ เมื่อใจสูงคิดอะไรก็จะคิดประเสริฐ เมื่อใจดีอะไรจะเกิดก็สบายสบาย คนเราได้มาพบเจอกันมันคือวาสนานะโยมนะ ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้ โปรดดูแลกันให้ดีๆ เพราะบางทีวาสนาก็อยู่กับเราได้ไม่นาน ใช้ชีวิตให้มีความสุข ยิ้มเยอะๆ หัวเราะให้มากๆคนโยม รอยยิ้มเสียงหัวเราะเป็นสิ่งที่น่าประหลาดนะ มันสามารถส่งต่อจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งได้ เมื่อเรายิ้มอีกคนจะยิ้มตาม เมื่อเราหัวเราะอีกคนก็จะหัวเราะตาม เรามีความสุขอีกคนก็มีความสุขตาม แต่กลับกันคุณโยม เมื่อเราทุกข์คนรอบๆข้างของเราก็จะทุกข์ตาม เมื่อเราโมโห คนรอบข้างก็จะหดหู่ตาม เมื่อเราเศร้า คนรอบข้างก็จะเศร้าตาม ลองยิ้มให้แก่คนรอบๆข้างดู รับรองโลกรอบตัวเราจะสดใสยิ่งขึ้นอย่างแน่นอน โลกสอนให้จำ ธรรมสอนให้วาง ไม่มีอะไรทำลายเหล็กได้คุณโยม นอกจากสนิม เช่นเดียวกันไม่มีอะไรจะทำลายชีวิตของเราได้ นอกจากทิฏฐิและกิเลสในตัวของเราเอง เราจะต้องควบคุมความสุข ถ้าต้องการความสุขจงใช้ชีวิตให้เรียบง่าย ชีวิตที่ซับซ้อนคือชีวิตที่หาความสุขได้ยาก ชีวิตที่ตามใจกิเลสคือชีวิตที่ยุ่งเหยิงซับซ้อน ชีวิตที่เรียบง่ายคือชีวิตไม่ยึดติดความหรูหรา โลกแข่งกันดี แย่งกันเด่น ก็จึงซับซ้อนด้วยเล่ห์กล ทำแข่งกับตัวเองเพื่อสละละวางจึงเรียบง่าย สุขแบบทางโลกต้องต่อสู้กับคนอื่นถึงจะได้มา สุขแบบทางธรรมแค่ชนะตัวเองได้ นั่นคือบรมสุขแล้ว หากคลิปธรรมะนี่ดี ฝากแชร์ธรรมะเป็นธรรมทาน กดติดตาม กดถูกใจเพจ ธรรมะสุขใจให้ปัญญาด้วยนะ เจริญพร